Commences in 30 seconds.
마.
เฮ้ยวันนี้ได้เล่นแต่เซนน่ะโอ้ยใครที่ชอบเซน
말하지 마 라.
ใครที่ชอบเซนนี่คือแบบโอ้โห
반말하지 마라.
อิ่มเลยอะบอกเลยว่าอิ่ม คีย์บอร์ดที่ไม่มีเสียงมีไหมมีครับเดี๋ยวเอาให้ดูครับนิกกี้เดี๋ยวพี่ส่งคลิปให้
이거 제목 안 되 나?
จบตานี้ค่อยทวงพี่นะเดี๋ยวพี่ตั้งใจเล่นกัน
반말하지 마라.
뭔 반말하지 말아야 돼.
반말하지 마라.
다시
화이팅!
다시 우겐 좀. 이거 한조.
<laughs> 한조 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 오케이.
คนขายไม่รับประกอบหรอ
이거 시그마가 좋은 것 같아.
คนขายแล้วแต่ร้านครับบางร้านก็เป็นทั้งคนขายทั้งคนรับประกอบ
새끼 왜 이리 신난 노?
บางคนเขาก็เป็นแค่ตัวแทนจำหน่ายเฉยๆอะไรเงี้ยมันเป็นงานฝีมืออ่ะ
한 조 이거 아니
เหมือนเราถามว่า ซื้อกันดั้มร้านนี้เขาประกอบให้เราไหมอะไรประมาณนี้เข้าใจไหม
그 레 킹볼은 맞으면
อารมณ์เดียวกันเลยครับ
아, 이러면 쟁모 필요 없겠다.
อารมณ์เดียวกัน
시방 놀래라. 아니 이거 브리게트는 막 필요하진 않겠는데.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
나이스.
나이스.
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเบรกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
나이스.
둘 찍었는데, 내가
เบรกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
브리 방벽 없어.
포워드 원.
와 보자.
อ่า เย้กูชอบ
아, 그 사이에 서열 정리 당하네.
เขาจำเสียงเราไม่ได้เราเขาจำเสียงเราไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
오른쪽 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 오른쪽.
เคยไปเล่นเซิร์ฟไต้หวันไหมเคยไปใช้ที่ชีวิตในประเทศไต้หวันเลยครับเพื่อเป็น
브리 필.
pro player Overwatch นั่นแหละ เซิร์ฟไต้หวันตายไปแล้วครับ เหมือนกับเซิร์ฟบ้านเรานั่นแหละ
왼쪽에 트레
야, 우리 호그 살려. 아이고.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
한조 밀었는데. 시그마 띄울게. 시그마 띄웠다. 시그마 컷.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
우리 방매 빠지고.
아, 야, 제발. 아, 안 끌렸으면 이길 수 있었는데.
รถฮอกเขาตัวปัญหาเลยเนี่ย
야, 그것보다 지금 우리 팀 4피가 문제인 것 같은데?
아, 근데 이거
ห้องนี้ฝั่งตรงข้ามเขาหลบกระสุน Zenyatta ห่วยจังเลยผมไม่รู้ผมคิดไปเองว่าผมรู้สึกได้ คือผมไม่ได้ยิงแม่นนะ
아, 그냥 메르시 시키면 안 되나? 이거 그냥 한조한테 시켜도 될 것 같은데. 나이스.
트레 원인데.
여기가.
천천히. 시그마 왼쪽.
시간 개피.
หรือผมยิงแม่นขึ้นวะเพราะว่าผมเล่นเยอะ
자, 트레 원, 트레 원. 일단 트레 노리고.
เฮ้ยหรือเรายิงแม่นขึ้น ทุกคนคิดว่าไงครับ
남자 트레이서.
트레 왼쪽.
โอเค
트래피. 와, 씨발, 야, 방벽 있잖아!
<laughs> โวยวายซิกมาแล้วมิลาดโวยวายซิกมาแล้วแบบเอ้ยหุบโล่ทำไม
왜 죽는데? 오, 아, 걔 족버근데?
<laughs> โวยวายโวยวาย
호그 너무 그래, 호그 그래 볼까?
한,
저,
โอ้ซิกมาพัมพี่
한두 피, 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 한두 피.
ฮามุนฮามุน
아, 어디 갔어, 얘.
아, 외국인이구나. 한도가 아니고. 한도인 줄.
불리하면 진짜 더 쉽게 이길 것 같긴 한데. 바꿔야겠다, 내가.
3ทองบวก1เงินทำ damage เยอะกว่าทีม
리얼. 불리하면은 진짜 더 쉽게 이기는데.
<laughs> ทำ damage เยอะสุด elim เยอะสุด ยืนอยู่บน point ฆ่าศัตรูเยอะสุด
씨발, 대꾸도 안 하네.
<laughs>
개새끼 그냥. 아유, 그냥.
ถ้าผมฮิวเยอะเยอะกว่าแป๊บตีนี่ผมแบบลาออกจากการเป็น support แล้วนะ
아유, 그냥.
ไปเล่น
아니, 아니.
ไอ้นี่ละ
아니, 아니.
ไปเล่นตำแหน่งควบ3
뭘 안 해야 지금 구경 좀 하자.
내가 제일 열심히 하고 있어. 말을 이렇게 해도.
우와. 탱커 가지고.
อ่า
탱커 구경했다, 이거.
아, 진짜, 이 호구 새끼, 뭐야.
ชิวเยอะสุดแล้ว <laughs> สีทองแล้ว
존나게 돌아버리네.
<laughs> สีทอง แล้ว
아, 같이 다니자, 좀.
트레 피반. 아니, 내가 볼 때 디프라모션 이 새끼가 개구아야.
ขอ 5ทอง
우리 팀 야타가 에이스네.
5ทองต้องดัน point แล้วแหละถ้างั้นน่ะ ต้องเป็นคนดันรถ
60 seconds remaining.
เอาจริงเราอาจจะเป็นคนที่เล่นเซนเก่งนะแต่แค่เราไม่ค่อยได้เล่นอะไรอย่างงี้ป่ะ
자, 우리 힐러도 어디 갔어? 제발 나 비키 한 번만. 어? 저기요, 씨발, 지프로 무선 미친놈씨. 좀 브리기트 하면 되잖아. 어? 아니, 이기잖아.
อ้ายยา
어.
มันเล่นมันไม่ยอมเล่นบิกิตอ่ะ มิลานก็ด่าเอาด่าเอามันก็ไม่ยอมเล่นบิกิต
아니 니 일본어 파 대 씨발 개새끼가 배경 낸다고.
<laughs>
<laughs>
คอนเทนต์เล่นกับคนดูมีวันไหนเดี๋ยวดูอีกทีนะครับอาจจะ
나 반말하지 마라.
니가 니 때문에 씨발 저런 새끼 존나 많잖아.
เป็นวันอาทิตย์นี้ก็ได้
나 반말하지 마라. 돌았나?
아, 만날래? 씨발
뭐, 빡
개새끼야? 아 미안 미안 미안.
뭐 씨.
아 미안 미안 미안.
뭐 씨.
Complete.
우리 어디 사는데?
내 대구 사는데 10년아.
นี่ถ้ารู้ว่ามิลานรู้ว่าเป็นพี่โทนเสียงน่าจะเปลี่ยนใช่เหรอจะเปลี่ยนจริงเหรอ
왜?
돌았나?
야, 집 주소 줘봐 씨발아.
경기도 어떤 거야?
ไม่น่าเปลี่ยนหรอก
아 갈게. 집 주 소 줘 봐.
เขาคุยประมาณนี้แหละผัก บุ้ง
아, 일단 나보다 쟤부터 좀 어떻게 해봐. 지프로 무선 좀.
아 저는 하니까 씨발 부모가 버렸겠지 저 새끼.
มิลานเขาจะชอบมากเลยนะคนที่คุยกับเขาตอนที่เขา stream อะเพราะว่าม
이런 말 하면 뭐 라고 해야 될지 모르겠 잖아.
ั นทำให้เขามีคอนเทนต์
아니 저 새끼 씨발 저 새끼 엄마 내가 볼 때 씨발 변 기에 고래 밥 풀고 낚시하고 있어.
ต่ อให้คนที่คุยด้วยกับเขาเป็นคน toxic ก็ตาม
그러지 마. 그러 지 말아 줘.
เพราะว่า คนดูชอบ คนดูชอบ
그러 지 말아줘.
ดีกว่านั่งเล่นเงียบๆแล้วโวยวาย
아이, 그 브리기테 좀 해봐. 아, 이거 브리기테 하면 진짜 이기는데 왜 안 해? 아, 이거 질기네, 이거.
아 씨발. 아 개. 아, 좀 이기고 싶은데 이거.
เขาต้องแบบโอ้โอ้อย่างเงี้ยเหรอ
몰라, 노래 듣고 있나 봐.
แต่จริงการที่ผมสี่เหรียญทองไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้แปลว่าผมเล่นเก่งนะมันแปลว่าทีมเราเจอปัญหาอยู่ครับ ซึ่งปัญหาผมมองว่าแท้งเราน่าจะเล่นยากมาก บวกกับพอแท้งเราเล่นยากมันเลยส่งผลทำให้ DPS เล่นยากไปด้วย เราต้องใช้เหรียญเป็นการดูเพื่อเตือนใจตัวเองนะไม่ใช่เอาไว้ข่มเพื่อนร่วมทีมนะ เหรียญมันจะบอกอะไรบางอย่างอยู่ คือเราอย่าเอาใช้คำว่าเพื่อนเล่นแย่เราต้องใช้คำว่า
파 피
เราเล่นสบายเกินไปแต่เพื่อนเล่นยาก เราต้องคิดแบบนี้ เราจะได้รู้ว่าปัญหาที่เราควรทำคือเราควรแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ย
그래서 진짜.
오, 나 겐트 개피. 얘네 겐트 개피야. 이거 앞에 싸워도 되겠는데 이제?
호그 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 원.
보자. 야타 부조화.
야, 힐 밴 많다, 힐 밴 많다.
วู
저팀 다 힐 밴.
้
오, 야타야.
Let's go.
야, 씨발, 야, 진짜 현우 같다.
야타가 에이스야. 야타가 에이스.
รักนะจุ๊บจุ๊บ
아, 락락추추.
<laughs>
많이 듣던 목소리인데?
รู้แล้วรู้
oPuTo 상?
<laughs>
어? 아, 리얼?
มีลัคกี้สัง
아, 알로, 알로. 어쩐지, 어쩐지.
<laughs>
에이스더라.
아니, 왜, 아니, 씨발, 저것도 저는 거야?
아,
소리 왜 저래?
왜 그래? 아, 너 때문에 뒤졌잖아. 이 새끼야.
야, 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 미나지야, 니도 저, 아, 여기까지 가라.
야, 뽕, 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 야, 뽕 시그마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 ! 써! 큐!
호커, 호커.
아, 나이스!
야타도 커, 야타도 커.
เห็นว่าโทนเสียงเปลี่ยนเลยตกใจไงตกใจแบบ
이거.
โอ้โตจริงเหรออะไรเงี้ย
됐는데?
ตกใจตกใจ
아, 야, 맥크리 보이는 순간 하려는데.
아, 근데 우리 야타 개 잘하긴 한다. 예.
자.
오. 근데 트레는 태준이 형이 더 잘하지 않나?
지랄하지 마라!
아, 이 새끼 발작 버튼 뭐. 아, 놀리면 안 되겠다, 잉.
เวลาเราเล่นเซนเราพยายามฮิลเทเซอร์ไว้นะเพราะว่า
그것만은 안 돼.
เราถือว่าเป็นเหมือน แบบ
오, 야, 나이스, 야타 좋아.
เป็นลูกเป็นเขาเรียกเป็นแม่เทเซอร์แบบคอยแบบประคบประหงม
시그마 커.
나이스!
คอยป้อนข้าวป้อนน้ำอะไรเงี้ย
괜찮아, 괜찮아. 근데 다 잡았어.
จะได้เติบโต
빨리 가면 돼.
เป็น ลูกชายเอ้ยเป็นลูกสาวที่ดี
어, 할만, 할만, 할만.
เราเหมือนเราเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว <laughs> Zenyatta นี่เหมือนเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
야, 호구. 나이스. 야, 야, 야. 어, 나이스.
โอ้อาพายุ
야, 저팀 트레 노리코.
<laughs> 아파요.
มิลานเป็น toxic streamer ไหมไม่ครับเขาเป็นสตรีมเมอร์ที่ตลก
또 잘한다, 얘.
ถ้า toxic อ่ะเขาไม่มีคนดูเยอะขนาดนั้นหรอกส่วนใหญ่ถ้าเขา
살아야 돼.
toxic เขา toxic เพื่อความฮามากกว่าแต่เขาไม่ใช่คน toxic นะไอ้มิลานอะเป็นคนที่เฮฮามาก
어? 아, 호그 때문에 졌어. 호그 때문에.
아, 니 진짜 개 맞을래?
아니, 세 명 드리블, 세 명 드리블, 세 명 드리블.
아, 나이스. 아, 나이스, 나이스. 끝났다.
이때 호그가 딱 잘라준다면? 그렇지, 그렇지. 아이고.
아니, 미안해 미안해. 야야 한조 와. 나이스.
야타 이거 뽕따, 야타 뽕따.
อู้
나이스. 야타컷 야타컷. 야 트레 봐봐. 야 거점에 트레. 거점에 트레 노리고.
บายบาย
자.
나이스. 야 지 프로모션
야타 캐리, 야타 캐리, 야타 캐리, 야타.
씨발 같은 팀으로 만나지 말자 개새끼야. 이 족같은 년.
ลูกช้างลูกไม่น้อย
바로 나가쁘네. 빠빠이.
บ๊ายบาย